ที่เห็นม้วนเทปกองอยู่มากมายตรงนี้นะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ตู้ข้างหลังนี้อัดแน่นแล้วก็เต็มไปด้วยม้วนเทปของรายการกบนอกกะลานะคะ ที่เราถ่ายทำมาตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใช้เทปไปเกือบ เก้าร้อย ม้วนค่ะ ทุกตอนทุกเรื่องที่ถ่ายทำนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องจะได้รับการออกอากาศนะคะ มีหลายๆเรื่องที่ถ่ายทำไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ออกอากาศ ช่วงนี้ก็รอการพัฒนาข้อมูลและเตรียมตัวเพื่อจะออกอากาศในปีต่อๆไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่เราเดินทางไปใช้ชีวิตกับกลุ่มคนที่มีรสนิยมในการรักของเก่านะคะ นั่นก็คือเรื่องเวสป้าค่ะ รถที่เห็นในวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถแบบเดียวกัน แต่ว่าลักษณะหรือว่าสภาพของรถแต่ละคันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ
เวสป้าคันนี้นะครับ แต่งแบบนี้ผมชอบมากเลยนี่เป็นเป็นผ้ายีนเก่าๆเอามาติดแทนติดลงไปบนเหล็กฮะดูแล้วแบบสวยแบบคลาสสิกมากเลย
เขาก็จะมองพวกนี้ว่าเป็นคนบ้าครับ พวกผมเป็นคนบ้าอะไรแบบเนี้ย
บ้าป่ะ
เขาบ้าครับเพราะผมชอบ
ไม่บ้านี่ซื้อไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะถ้าเอาเข้าบ้านแม่ก็ด่าครับ
อ๋อ ดีตรงไหนอะถามจริง ดีความมันดีตรงไหนเนี่ย
เอ่อ ดีก็คือหนึ่งบางทีก็เป็นการอนุรักษ์รถโบราณนะครับหนึ่งสองก็ มีการรวมกลุ่มมีการ meeting กันบ่อยๆอะไร
ก็โอเคอะนั่งสบาย บางเรื่องบางตอนนะคะ ถ่ายทำมาเยอะมากเลยนะคะ ใช้เวลาถ่ายหลายวันติดต่อประสานงานกันเรียกว่าถ่ายกันดึกดึกดื่นดื่นเลยนะคะ แต่ว่าถึงเวลาออกอากาศต้องถูกตัดออกไปหมดเลย นั่นก็เพราะว่าเงื่อนไขเรื่องเวลาค่ะ เพราะว่าเวลาออกอากาศนั้นมีไม่มากพอที่จะใส่เนื้อรายการได้ทั้งหมดค่ะ ในช่วงที่เราถูกตัดออกไปนะคะ ตอนนี้มีมาออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันในคืนนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่องจราจรค่ะ ตอนนี้พอหลังจากวัดระยะของเส้นแล้วนะคะ ทากาวแล้ว พี่ที่เขาเอาสีมานะคะ ก็จัดการเข็นแล้วก็ทา